สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพาใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ MD02 ร่วมกับบอร์ด ESP32 Relay 4 Channel นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับที่จะต้องมีก็คือ USB to TTL ตัวนี้นะครับ เพื่อทำการโปรแกรมลงบอร์ดตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นโมดูล TTL to RS485 นะครับ จะแปลงสัญญาณ TTL จากบอร์ดนี้นะครับเป็น RS485 เพื่อที่จะสื่อสารกับตัวเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ โอเค ต่อวงจรได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ต่อบวกเข้าบวก ground เข้า ground นะครับ TX ฝั่งนี้ไปเข้า RX ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ RX ฝั่งนี้มาเข้า TX ฝั่งนี้นะครับ ก็คือสลับกันนั่นเองนะครับ ถ้าใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็น่าจะทำเป็นแล้วนะครับ ก็ต่อเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วฝั่งนี้นะครับก็ต่อ VCC กับ ground นะครับ แล้วก็ A กับ B นะครับ อันนี้ฝั่งเซนเซอร์ต่อได้เลยนะครับ A เข้า A B เข้า B นะครับ B เป็นสีขาวหลุดบวกลบฝั่งนี้นะครับ เข้าขา 3.3 โวลต์กับขากราวนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับฝั่งทางด้านนี้นะครับก็จะละเอียดนิดนึงนะครับ ขา RO ไปต่อเข้ากับขา 16 นะครับ RO ก็คือบนสุดเป็นสีเทาๆ ต่อเข้ากับขา 16 16 อันนี้ จากนั้นขา DI ต่อเข้ากับ 17 นะครับ DI สีเขียวต่อเข้ากับ 17 อีก2ขาที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นขา DE กับ RE ให้ต่อ ขา 5 กับขา 18 นะครับ ข้างๆนี้ อันไหนก็ได้นะครับตัวนี้ ส่วนตัวเซ็นเซอร์ นี่หลุดอีกแล้ว สายมันไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ได้แล้วนะ เซ็นเซอร์ก็จ่ายไฟให้ได้เลยนะครับ ของผมจะเป็น อะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ จ่ายบวกลบให้ถูกต้องด้วยนะครับ อันนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้เสียบไฟได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กได้เลยนะ เมื่อเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ ไฟเข้ามันจะมีไฟสีแดงๆติดนะครับ อยู่ข้างในเซ็นเซอร์ โอเค เดี๋ยวขอจัดแป๊บหนึ่งนะ จะได้ดูง่ายๆเนาะ เรียบร้อยก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ โอเค มาดูที่ตัวโค้ดนะครับ โค้ดนี้ก็ ตอนนี้เราจะอ่านค่ามาแสดงผลที่ Serial Monitor ให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอย่าลืมนะครับ เลือกพอร์ตให้ถูกต้องนะครับ เลือกบอร์ดนะครับ บอร์ดอย่าลืมเลือกให้ถูกต้องนะครับ ตัวนี้จะเป็น ESP32 Dev Module นะครับ เลือกเสร็จแล้วก็อัปโหลดได้เลยนะครับ โอเค อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการถอด jumper ออก แล้วก็เปิด Serial Monitor ขึ้นมาดูนะครับ จากนั้นก็กด Reset 1 ครั้งนะครับ อ้าวทำไมไม่มา มาแล้วนะครับ ต้องกดย้ำนิดนึง โอเค ตอนนี้อุณหภูมิกับความชื้นนะครับ ได้แล้ว อ่านค่ามาได้แล้วนะครับ ดูที่หน้า Serial Monitor เนาะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการต่อวงจรแล้วก็ลองอ่านค่านะครับ คราวนี้ ผมจะทำการทดลองนะครับ ก็คือจะให้ความชื้นถึงค่าที่เรากำหนดนะครับ หรือว่าอุณหภูมิถึงค่าที่เรากำหนดนะครับ จะให้รีเลย์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา solenoid ไม่ใช่ solenoid นะครับ คลิปที่แล้วพูดผิดทั้งคลิปเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นมอเตอร์วาล์วนะครับ ไม่ใช่ solenoid วาล์วเนาะตัวนี้นะครับ จะใช้มอเตอร์วาล์วตัวนี้เหมือนเดิมมาต่อเข้ากับรีเลย์นะครับ ใช้อะแดปเตอร์จ่ายไฟให้กับมอเตอร์วาล์วนะครับ สายเส้นหนึ่งต่อเข้าไปตรงเลยนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เรามาต่อเข้ากับขา NO1 กับขาคอม1นะครับ ประมาณนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจัดให้ก่อนนะครับ จะได้ดูให้เข้าใจอันนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่จ่ายให้กับมอเตอร์วาล์วนะครับ ก็เสียบปลั๊กได้เลยโอเค เสียบปลั๊กแล้วนะครับ วันนี้ก็จะลองเขียนโค้ดนะครับ ให้ตัวรีเลย์ตัวที่1ทำงานเนาะ อันดับแรกเรามาเพิ่มตัวแปรข้างบนเลยนะครับเป็นตัวแปรแบบ Public นะครับ float temp ตั้งตัวแปร2ตัวนะครับก็เป็น temp กับ humid นะครับเพื่อที่จะ เอาไว้เก็บค่าอุณหภูมิแล้วก็ความชื้น จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงฟังก์ชัน read sensor MD02 ตรงนี้นะครับ ก็จะมาใส่ ตรงนี้ให้เป็น temp เท่ากับ ก๊อปอันนี้ขึ้นมานะครับ ตัดขึ้นไปเลยนะครับ ใส่เซมิโคลอน จากนั้นก็ให้แสดงผล ผ่าน Serial Monitor เหมือนเดิมนะ จากนั้นนะครับ ตรง Humidity นะครับก็คือความชื้นก็ เอาตัวแปรมารับค่าเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรง Setup นะครับอย่าลืมใส่ Pin Mode นะครับ รีเลย์ตัวแรกนะครับต่อเข้ากับขาที่32ผมก็จะกำหนดขา32ให้เป็น Output นะครับ จากนั้นนะครับให้ขา32เป็น low ไว้ก่อนนะครับ โอเค เลื่อนลงมานะครับตรง void loop นะครับตรงฟังก์ชัน loop นะครับให้เราใส่เงื่อนไขอย่างนี้นะครับ ก็คือ if เดี๋ยวผมขยายตัวให้ พิมพ์มาตั้งนานลืมขยายนะครับอันนี้ขยายให้แล้วนะ temp มากกว่าหรือเท่ากับ35องศานะครับ ให้ทำ เงื่อนไขในวงเล็บนะครับก็คือดิจิตอล ถ้าอุณหภูมิมากกว่าหรือเท่ากับ 35 ให้ สั่งงานขารีเลย์ขา 1 ทำงานนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นนอกเหนือนะจากนั้นนะครับให้ digital write ขา 32 เป็น low ก็คือสั่ง ให้รีเลย์ไม่ต้องทำงานนั่นเองนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็เอา jumper เข้ามาใส่เหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะรอทำการโปรแกรม นะครับเลือกบอร์ดเลือกพอร์ตถูกต้องแล้วนะครับเราก็ กดอัปโหลดเหมือนเดิม เดี๋ยวขอจัดนะครับมัน ไม่สวย กด รีเซ็ตหนึ่งครั้งนะครับ อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับถอด jumper ออก แล้วก็เปิด Serial Monitor ขึ้นมาดูด้วยนะครับ Clear Output ก่อน จากนั้นให้กด Reset หนึ่งครั้งนะครับ รอสักครู่ ตอนนี้อุณหภูมิ 30 องศานะครับ 30.2 รีเลย์ก็จะยังไม่ทำงานตัวมอเตอร์วาล์วก็จะ ยังไม่เปิดให้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้อุณหภูมิมันเกิน ที่เรากำหนดนะครับก็คือ 35 เนาะ ตัวนี้เป็นปืนเป่าลมร้อนนะครับเพิ่งซื้อมาใหม่เหมือนกันยังไม่ได้รีวิวเลยเดี๋ยวทดลองไปพร้อมๆกันเลยเนาะ โอเคก็กดเนาะสวิตช์อยู่ตรงนี้ ร้อน โอเค อุณหภูมิขึ้นเป็น 49 เลยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้รีเลย์ทำงานละ รีเลย์ทำงานแล้วนะครับไฟ LED ตรงนี้ก็ติด มอเตอร์วาล์วก็เปิดให้นะครับ โอเครอแป๊บหนึ่งจน อุณหภูมิมันลดลงอันนี้อุณหภูมิมัน ถึง 50 เลย เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนครับ แสดงว่าตัว ปืนเป่าลมร้อนนี่ก็โอเคเหมือนกันเนาะแป๊บเดียวร้อนละนะครับ นี่ 2,000 วัตต์นะครับตัวนี้220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์เนาะ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อสนใจจะกดสั่งซื้อก็ได้เนาะ โอเครอแป๊บนึงนะครับตอนนี้เปิดแอร์แล้ว แล้วก็ตัว อุณหภูมิก็เริ่มค่อยๆลดลงนะครับ ให้เราสังเกตตัวมอเตอร์วาล์วนะครับตอนนี้ก็ ยังเปิดอยู่นะ ระหว่างรอผมขอจัด อุปกรณ์ให้มันดูดีหน่อยนะ เพื่อจะถ่ายรูปทำรูปหน้าปก โอเค ใกล้จะถึง 35 แล้ว ใกล้จะต่ำกว่า 35 แล้วนะครับ เรามาสังเกตดู วาล์วเรานะครับ ตอนนี้ 34.9 นะครับ วาล์วก็ปิดนะครับ รีเลย์หยุดทำงานนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ <laughs> นี่รออุณหภูมิตั้งนาน ก็ ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานเซ็นเซอร์ตัวนี้ร่วมกับบอร์ดรีเลย์นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวโค้ดผมก็วางไว้ที่ Google Drive เหมือนเดิมนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ ลืมพูดอีกเรื่องนึงนะครับตัว Library นะครับ Library ของ ตัว Modbus Master นะครับ ตัวนี้ผมวางไว้ที่ Google Drive ให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ บางที Library คนละเวอร์ชันนะครับ ก็อาจจะทำให้โปรแกรมทำงานไม่ตรงกันก็ได้นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกครั้งนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ